สี่วันเกิดนางให้รวยสิบล้านอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับคลิปนี้เรามาดูย้ำดวงชะตากันว่าสี่วันเกิดใดมีเกณฑ์ชะตา นางให้รวยสิบล้านก็คือนางฟ้าแม่ทูลหัวนะครับผมแม่ซื้อของท่านนั่นเองนะครับผมนางจะให้ท่านรวยสิบล้านนะครับผมอำนาจบารมีวาสนามันเป็นการเสี่ยงทายนะครับดูว่าใครมีเกณฑ์ชะตาอยู่ในเกณฑ์ชะตาได้ดีนั่นเองนะครับผมโชคชะตาของคนเกิดวันแรกที่มีเกณฑ์ชะตาที่จะร่ำรวย นะครับผมกระโดดข้ามไปเลย นะครับผมเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีตกตำแหน่งบอกได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างอยู่วันเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอื่นแทนเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเจอปัญหาต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้นมันมันมันพลิกได้ยากมันฟื้นได้ยากด้วยอำนาจบารมีวาสนาแต่เราอย่าไปกลัวสินะครับผมอย่าเราค่อยๆแก้ค่อยปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาเรามาดูก่อนคนเกิดวันพฤหัสบดีตกตำแหน่งนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผมเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านเชื่อหรือไม่จะรวยรวยรวยนะครับผมเมื่อถึงเวลาคาบุญก็จะรวยก็จะเฮงก็จะปังก็จะประสบความสำเร็จก็จะราบรื่นอัศวินถือถ้วยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม นะครับผมก็ถือว่าเป็นคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วกันนะครับผมถ้าท่านเชื่อในคำทำนายดวงนี้บอกได้เลยว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นโดดเด่น นะครับผมจะมีใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิบล้าน ครับสิบล้านจะมากองอยู่ณข้างหน้าของท่านท่านจะรู้สึกฮึกเหิมมีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่จะมีข่าวร้ายเข้ามาเป็นดวงทุกขลาภนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งท่านต้องรีบทำบุญนะ ครับท่านต้องรีบทำบุญนะถ้าได้มาสิบล้านต้องรีบทำบุญนะครับเคยได้ยินหรือไม่ว่าบุคคลท่านนี้ทำนะครับผมได้เงินมานะครับผมไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียว เจ็บปวดภายในใจนะครับแม้กระทั่งไปเป็นวิญญาณแล้วข้าพเจ้าทำไมได้เงินมาแล้วถึงไม่ได้ใช้ชีวิตทำไมมันทุกข์ตกต่ำเบี้ยดินชีช้ำกระหล่ำปีอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดีข่าวร้ายมาท่านต้องรีบเร่งครับนะครับได้เงินมาเจียดจัดแจงให้เรียบร้อยเลยครับสิบล้านขอหนึ่งล้านไปทำบุญนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อจิตที่เป็นกุศลจิตที่ตกต่ำจะเจอเรื่องต่างๆเข้ามาครอบงำนะครับผมเพราะฉะนั้นจะตกต่ำย่ำแย่ไม่ได้เด็ดขาดดวงชะตาของคนเรานะครับผมใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาคนอายุน้อยกว่าจะนำพามาให้นะครับผมปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะครับผมจะได้การจัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับผมได้การจัดแจงตามแบบแผนประเพณีและเกิดความมั่นคงเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับผมคนเกิดวันพฤหัสบดี เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารจะรวยต้องรวยสุดนะ แล้วผมอย่ารู้สึกว่าโอ้โหชีวิตนี้ข้าพเจ้าไม่เคยมีโอกาส สายลายมือกากบาทเส้นวิ่งมามันจบโอกาสรอท่านอยู่แล้ว นะครับท่านจะเปิดหรือไม่เปิดขึ้นอยู่กับตัวท่านท่านจะเปิดหรือเปล่าล่ะแล้วถ้าท่านไม่เปิดข้าพเจ้าไม่ได้สนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำอะไรไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะผมข้าพเจ้าณเวลานี้ข้าพเจ้าต้องเปิดดวงชะตาขึ้นมาทันทีทันใดต้องประสบความสำเร็จร่ำรวยรับทรัพย์นะผมเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อตกตำแหน่งที่ดีข้าพเจ้าจะจะร่ำรวยนะผมดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัสบดีตกตำแหน่งความเร่าร้อน นะผมความเร่าร้อนร้อนแรงเป็นอย่างมากนะรู้สึกมีอำนาจนะผมรู้สึกนอนไม่หลับก็ได้นะนะผมรู้สึกกระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าจะต้องไปเซ็นสัญญาพรุ่งนี้นะนอนไม่ได้เลยนะพรุ่งนี้จะต้องไปบอกรักเขานอนไม่ได้เลยนะผมเพราะฉะนั้นความรักที่เกิดขึ้นกับคนเกิดวันพฤหัสบดีสายลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจนะครับผมรู้สึกอึดอัดย่ำแย่รู้สึกกระวนกระวายนอนไม่หลับกระวนกระวาย ทำตามแบบแผน justice นะครับผมก็คือทำตามแบบแผนกฎหมายตุลาการตาช่างให้ดีนะครับผมถ้าท่านรู้สึกว่าผิดแผกแหวกแนวเข้ามาหลอกลวงเราแบบนี้ไม่ถูกหลักไม่ถูกต้องนะครับ คิดตามหลักแห่งความจริงเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่จริงก็ไม่คุยด้วยนะครับผมถ้าจริงของจริงค่อยว่ากันนะครับผมบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มแล้วจัดแจงตามแบบแผนประเพณีแล้วท่านจะได้ปลดหนี้ปลดสินอำนาจบารมีวาสนาแบกภาระไว้หนักพอแล้ว หนี้สินไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเงินอย่างเดียวนะผมจะเป็นตัวท่านก็ได้เป็นความรู้สึกของท่านก็ได้หมดเงินแล้วนะจบกันแล้วนะ อย่าเข้ามายุ่งกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นมาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์ นะครับแต่บอกได้เลยว่าสิบล้านนี่ยากมากนะครับผมสำหรับวันศุกร์นะครับผมแต่ว่าเขาบีบบังคับให้ท่านรวย นะครับผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาคนเกิดวันศุกร์โดนบีบบังคับให้รวยซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารนะครับผมในเมื่อโชคชะตาโดนบีบบังคับเราจะทำยังไงนะครับผมก็เขาบีบบังคับให้ท่านรวยไม่รวยไม่ได้ ไม่รวยเองจะต้องลำบากตกต่ำเบี้ยดินนะครับผมจะต้องไปเป็นขอทาน ต้องใช้คำนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองต้องลุกขึ้นมาสู้ถึงแม้ใครจะไม่สู้คนรอบด้านของท่านจะรู้สึกท้อแท้ตกต่ำนะครับผมรู้สึกแย่ไปหมดเลย แต่ตัวท่านนะเป็นผู้นำของครอบครัว นะครับสายลายมือกระบาดตกตำแหน่งเป็นผู้นำนะครับย้ำนะครับถึงแม้ท่านจะเป็นหญิงหรือเป็นชายหรือเป็น แอล จี บี ที หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับผมนะครับท่านตกตำแหน่งเป็นผู้นำนะครับผมในครอบครัวไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เลยมีแต่ตัวท่านที่จะต้องปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าประหัตประหารศัตรูหมู่มาร นะครับผมโชคชะตาปีนี้นะครับดวงชะตาโดยรวมณเวลานี้ถ้าท่านดูคลิปนี้นิบยีคลิปนี้อยู่นะครับผมบอกถึงโชคชะตาของท่านกำลังริเริ่มเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยนะครับผมกำลังจะสร้างฝันกำลังจะเปลี่ยนแปลงใหม่กำลังจะเปลี่ยนแฟนใหม่เปลี่ยนสามีใหม่เปลี่ยนภรรยาใหม่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเรื่องพวกนี้มันเขาเรียกว่าโลกสวยไม่ได้โลกนี้มันโหดร้าย ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านกำลังจะริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆธุรกิจการงานครั้งใหม่ จะได้จัดแจงตามแบบแผนประเพณีเพราะฉะนั้นก็ต้องทำตามแบบแผนประเพณีจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายเกี่ยวกับเรื่องความรักเนื้อคู่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานจะได้พบนะครับหุ้นส่วนนะครับผมได้พบเพื่อนเก่าก็ได้ ลูกค้าเก่าๆก็ได้ที่กลับมาครับเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา แปรเปลี่ยนผันพัฒนาเพราะฉะนั้นท่านจะรู้สึกว่าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันบีบบังคับให้ท่านเป็นไปตามนั้น นะครับผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านจะได้รับโอกาสทองได้รับถ้วยทองจังหวะดีๆ นะครับโอกาสบุญกุศลวาสนานะครับผมจะได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและได้ปรับปรุงแก้ไข ในโชคชะตาโอ้โหมีแต่คน นะครับนำพาข่าวร้ายอะ อะไรของมันนักหนาเนี่ย ครับผมมีแต่คนนำพาข่าวร้ายเพราะฉะนั้นหมอซันแนะนำให้ท่านสู้นิดหนึ่งครับผมคนเกิดวันนี้ให้ท่านสู้นะครับเพราะว่าดวงชะตาของท่านแข็งนะครับผมอึดอัดเจอปัญหาต่างๆ The Tower วิ่งเฟี้ยงฟ้าผ่าลงมาตูม เจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานนั่งน้ำตาไหล ชีวิต ตกต่ำเบี้ยดินทำไมมันขึ้นแล้วมันก็ลงมันขึ้นแล้วมันก็ลงมันเป็นอะไรกันนักหนา ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้ใครหรือไงท่านเทพทั้งหลายฟ้าผ่าลงมาตูม ครับผมยิ่งตูมลงมารวยนะครับอย่าไปคิดว่าตูมลงมาแล้วจะยากจนต้องท้าทายนิดนึง สายในมือกระบาดท่านต้องเข้าใจหลักตรงนี้นะครับผมหลักท้าทายเทพเทวดาครับเทวดาก็ชอบท้าทายไม่ท้าก็ไม่ให้ บอกถ้าท่านเทพมีจริงขอให้ข้าพเจ้ารวยณเวลานี้ภายในสามสิบวินาทีนี้สิ ครับผมสามสิบวินาทีนี้ไม่เอาอีกสักปีนึงไม่เอาเอาตอนนี้เดี๋ยวนี้รวยเดี๋ยวนี้ ครับผมท่านเทพก็จะตอบมาเองทำงานธุรกิจอะไร ข้าพเจ้าทำงานธุรกิจทางด้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือว่าธุรกิจนะครับการทำชิปก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเข้ามาท่านต้องต้องเจรจาต่อรองกับองค์เทพ นะครับผมแล้วมี sixth sense ไว้ทำไม นะครับผมมี sixth sense ไว้ทำไมนะครับผมสายและมือกระบาดมี sixth sense ไว้ทำไมมีเก็บเอาไว้ให้มันเปื่อยแล้วไงให้มันเน่าหรือยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่กับมันให้เป็นนะครับจัดแจงให้เป็นสายและมือกระบาดเอกตรงกลางหัวใจฟ้าผ่าลงมาตูมต่อรอง ก็เข้ามาสิครับข้าพเจ้าขอต่อรองต่อองค์ทวยเทพ หากข้าพเจ้าเป็นคนดีถวายท่านแล้ว ท่านจงเมตตาให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองฉับพลันภายในสามสิบวินาทีนี้นะครับขอพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญท้าวเวสสุวรรณโนเป็นสะพานบุญขออัญเชิญองค์เทพต่างๆมาเลยครับผมเพราะฉะนั้นตั้งจิตตั้งใจมั่นสบาย นับคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างแต่แสงสว่าง นับคิดถึงองค์ทวยเทพลงมาช่วยนับเกิดผลทันทีเพราะฉะนั้นนะครับท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะเจริญรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปนะไม่เชื่อก็รอดูนะว่ารวยจริงหรือเปล่า นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้ค้นพบได้พบเจอกับใครบางคนที่เข้ามา สนับสนุนค้ำชูนะครับในโชคชะตาของคนเกิดวันศุกร์ นะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ชะตาได้สิบล้านแต่ต้องท้าทายนะ ไม่ท้าทายไม่ได้นะ นะผมอย่ามานั่งกระจองงอแงนะนะชีวิตนี้มันโหดร้ายนะไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่นะครับบางคนบอกผมเจ็ดสิบแล้วครับอาจารย์ ครับผมเจ็ดสิบแล้วหมอซัน ครับเจ็ดสิบแล้วยังไงอะครับครับไม่วัดที่อายุครับครับไม่วัดที่อายุนะครับผมสี่สิบกับเจ็ดสิบบางคนยังดูเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมทำงานอะไรหนักอะไรขนาดนั้นนะผมเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์อยู่ในเกณฑ์ชะตาสิบล้านเข้ามาจะจะนางฟ้าเทวดามาให้ นะครับผมมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นอีกหนึ่งวันที่จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังดูแล้วเวอร์ไปนะ ได้จริงเหรอ นางที่ไหนมาให้ ก็มันตกตำแหน่งที่ดีมากถ้าท่านเชื่อหมอซันนะครับถ้าท่านเชื่อหมอดู ตกตำแหน่งที่ดีมากนะผมคนเกิดวันเสาร์เป็นอีกหนึ่งวันที่มีเกณฑ์ชะตาที่จะได้รับทรัพย์โรยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกรางวัลแจ็คพอต นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ฟังดูแล้วเวอร์ไปนะ ยังไม่เคยเจอนะครับผมยังไม่เคยเจอ เคยเคยได้ยินคำว่าถูกเขาเรียกว่าดีใจแต่สุดชีวิตไหม ครับผมหมอซันเคยเจอคนหนึ่งนะ ดีใจสุดชีวิตโอ้โห ถูกแจ็คพอตนะครับผมนะเกฮาวเกฮาววิ่งแข่งกัน มันต้องบอกสี่หก อยู่ต่างประเทศนะ สี่หก บอกสี่หก สี่หกได้ร้อยเท่าเลยนะเว้ย อันอันนั้นเป็นอย่างนั้นนะผมกลับมาที่เดิมก่อน นะผมนะผม ตกมาเป๊ะเลยนะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษานะผม นะครับอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาอยู่ในเกณฑ์ชะตาแจ็คพอต เออ อยู่ในเกณฑ์ชะตามีโอกาสนะครับผมมีโอกาสมันเป็นเป็นลูกฟลุกแล้วกันนะผมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินแจ็คพอตได้นะผมติดต่อการค้าเจรจาอยู่ดีๆออเดอร์เข้า นะครับมาได้ยังไงวะ มาได้ยังไงนะจ๊ะนะผมอยู่ดีๆเข้ามาเฉยเลย นะครับผมอยู่ดีๆเข้ามาเฉยเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันเสาร์แรงที่สุดทั้งหมดในสี่วัน นะครับผมแรงที่สุดทั้งหมดในสี่วันนะครับผมวันเสาร์มีเกณฑ์ได้โชคครั้งใหญ่และเกิดความมั่นคง นะครับผมจะมีเกณฑ์ชะตาได้รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายแต่พอเจอเกณฑ์ชะตาที่จะมีรับทรัพย์รวยโชคแล้วบ่งบอกได้เลย ว่าโชคชะตาติดตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวร นะครับผมมีเงินบอกใครไม่ได้ นะครับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจที่เกิดวันเสาร์บอกได้เลยว่าปิดวาจาให้เงียบที่สุด นะครับผมอยู่แบบบื้อบื้อ นะครับซื่อบื้อลองใช้คำนี้ขออนุญาตซื่อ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 กงกงไม่รู้เรื่องอะไรเลยใครจะว่ายังไงก็ตามนั้นยกมือไหว้อย่างเดียวสวัสดีครับ นะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับผมวันเสาร์เขาเรียกว่าโดนประเดประดังเข้ามาหนักจัดเต็มนะครับด้วยดวงบุญกุศลวาสนาที่ท่านสูงด้วยมีอำนาจบารมีวาสนาสูงนะครับผมจะได้เจอแต่ข่าวดีนะครับผมในปีนี้ นะครับผมและในโชคชะตาถ้าท่านฟังคลิปนี้อยู่ถือว่าเป็นการทำนายดวงของท่าน นะครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้เจรจาได้ต่อรองและจะได้เจอเจ้ากรรมนายเวรมาแล้วทีเนี้ย นะผมนั่งร้องไห้กระจองงอแงนะผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา นะผมทำไมไม่ดีสุดๆอ่ะ ทำไมวันเสาร์ไม่ดีสุดๆอ่ะ มันไม่มีหรอกดวงชะตาคนเราที่แบบดีไปทุกอย่างเลยผมปูไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับเดินไปก็โดนหนามเหยียบ นะครับเดินไปก็โดนหนามเหยียบโอ้เจ็บเจ็บ ปูด้วยกลีบกุหลาบ โดนเข้าไปหนามโคตรเยอะเลยนะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีแต่คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งเหยียบย่ำให้ท่านจมดิน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังอึดอัดอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะครับ แทบจะทนไม่ไหวนะครับอิจฉาให้ร้ายไปทำอะไรให้เขาเหรอ เขาเป็นอะไรเหรอ นะท่านลองคุยกับเพื่อนนั้นเขาเป็นอะไรเหรอ เราไปทำอะไรให้เขาเหรอเพื่อนก็จะหันมาข้าก็ไม่รู้ว่ะ ต่างคนต่างไม่รู้ก็นั่งหัวเราะไปแล้วกัน <laughs> เป็นอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนั่นก็เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยไปตามโชคชะตา นะผมชีวิตจัดแจงตามแบบแผนนะครับผมถึงแม้ท่านจะรวยสุดๆคนอิจฉาก็มาสุดๆนะครับผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ นะครับผมมือเหรียญใหญ่เหรียญเบลล่ม เหรียญเบลล่ม นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเหรียญเบลล่ม จัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเหรียญเบอร์เริ่ม นะครับผมเข้ามาจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะได้มีธุรกิจการงานการเงินความรัก โอกาสใหญ่เข้ามาได้แต่งงานกับคนที่มีลักษณะสวยมากๆโดดเด่นมากๆรวยมากๆหล่อมากๆนะครับสวยสุดๆหล่อสุดๆนะครับผมสวยระดับประเทศ นะครับผมมีโอกาสระดับนั้นนะครับผมจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจัดแจงตามแบบแผนประเพณี สุขสมสมหวังดังใจหมายคนเกิดวันเสาร์โดดเด่น นะครับผมโดดเด่นนะครับตกตำแหน่งแต่ว่าโอ้ย ผมโอ้ยทั้ง The World ทั้งโอ้โหลุมเล้าอ่ะ เขาเรียกว่ามาจัดเต็มอ่ะจัดเต็มอ่ะคนเกิดวันเสาร์อ่ะนะครับ รวยสุดๆปังสุดๆแต่อิจฉาก็สุดๆนะครับผมเขาเรียกว่าเสาเสาแรง นะครับผมมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันนี้คนเกิดวัน นะครับวันอาทิตย์ นะครับมีดปักตรงเต็มหลังนะครับผมเขาเรียกว่าโดนมาจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นเทวดามาจุติต่อแต่นี้ไปท่านฟังคลิปนี้อยู่ดวงชะตาท่านเปิดแล้วเป็นก้าวขั้นบันได นะครับก้าวขั้นบันไดอย่างก้าวกระโดดกระโดดข้าม กระโดดข้ามอะไรกระโดดข้ามความจน ต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าไม่จนอีกแล้วนะครับผมต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าไม่จนอีกแล้วเพราะว่าข้าพเจ้าโดนมันหนัก โดนมันหนักมีดปักเต็มหลังเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานชะตาชีวิตจะได้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีค่อยๆก้าวข้ามขั้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าถอยหลังนะ ถ้าถอยหลังเจ็บแน่นอนปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวสับสนงงงวย นะครับกระวนกระวายนะครับผมมีเด็กตามอยู่คอยประหัตประหาร นะครับผมแก้ไขได้ยาก นะครับผมระวังนะจ๊ะนะครับมีเด็กตามอยู่นะจ๊ะ นะครับผมฉะนั้น นะครับการที่ท่านรู้สึกสับสนงงงวยนะครับจะเกิดความคล่องตัว ครับเอาไม่ง่ายเขาเรียกว่ารวยแบบงงๆนะครับรวยแบบงงๆนะครับผมคนแบบนี้เขาเรียกว่ารวยแบบงงๆคนเกิดวันอาทิตย์สายลายมือกระบาดเอกตรงเงาใจรวยแบบงงๆรวยแบบไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีๆก็มีคนเอามาให้ นะครับอยู่ดีๆก็กดกดเข้ามากด Super Thanks นะครับกด Super Thanks ให้หมอซันด้วยนะให้ทิปหมอซันด้วยนะ เอากดกด Super Thanks ก่อน นะครับผมให้ทิปหมอซันก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆก็มีคนเอามาให้อยู่ดีๆคนก็นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้จะมีได้พบรักได้พบเจอกับใครบางคนนำพาซึ่งความสุขสมหวังดังใจหมาย นะผมจะมีข่าวดีนะผมเกี่ยวกับคนอายุน้อยกว่า ครับคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งความสุข นำพาซึ่งความรักนะครับผมแต่ว่านะผมช่วงช่วงชะตาช่วงนี้เขาเรียกว่าดวงเปิด ครับจะตีว่าสิบล้านมันน้อยไป ขอเปลี่ยนแล้วกันเป็นร้อยล้าน นะครับไม่ใช่สิบล้านร้อยล้าน นะครับผมร้อยล้านนะครับบางคนอย่าพิมพ์มาต้องต้องมีแน่แล้วผมคอมเมนต์ สิบล้านอะไรหมอนั้นมาม่ายังไม่มีจะกินเลย <laughs> เฮ้ย มีคนพิมพ์มาหมอซันก็ขำเลย เออสิบล้านอะไรหมอซัน มาม่ายังไม่มีจะกินเลย กินตรงไหนข้าวยังไม่มีจะกิน ท่านถ้าถ้าไม่มีจะกินกันทั้งหมดก็เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นท่านจงตั้งจิตตั้งใจมั่นอยู่ใจเย็นๆกินมาม่าไปก่อน <laughs> แล้วผมกินมาม่าไปก่อนหมอซันก็นั่งกินมาม่ากับท่านนะ เอากินมาม่าก่อนผมกินมาม่าเสร็จแล้วผมใจเย็นๆ ซิมเหลียงเลี้ยงครับสบายสบาย เออครับดวงจะเข้ามาต่อเมื่อดวงชะตาท่านหยุดนิ่งเคยได้ยินหลวงปู่ว่าไหมหลวงปู่ฤาษีดำ จิตยิ่งนิ่ง นะครับลาภเงินทองบารมีวาสนาจะมา เพราะนั้นท่านใจเย็นๆก่อนนะครับซิมเหลียงเลี้ยงก่อนสบายๆไม่ต้องคิดมากอะไร นะครับนะไม่มีข้าวจะกินก็กินข้าวโพดแทนก็ได้ นะผมจะกินอะไรก็กินแทนไปก็กินกินกินให้มันจบจบไปนะผมชีวิตเราก็มีแค่นี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าโชคชะตาของท่านตกต่ำในลักษณะแบบนั้นจะจะมาเหมารวมไม่ได้คนอื่นเขาไม่เอาด้วย นะผมถ้าหมอซันทำนายอย่างนั้นคนก็คอมเมนต์รัวๆมาเลยไอ้บ้า มาอยู่ดีมาว่าคนอื่นจนไม่ได้ถ้าท่านลำบากอยู่ท่านก็ต้องคิดต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาคนอื่นเขาไม่ลำบากด้วย นะผมคนอื่นเขาจะรวยนะผมท่านจะบอกว่าเกิดเหตุการณ์เศรษฐกิจไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ มันมีจุดช่องว่างอยู่ให้รวยเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านอธิษฐานจิตดีๆขอให้ข้าพเจ้าได้พบเจอได้พบผ่านกับจุดจุดนั้น จุดจุดนั้นมันต้องเป็นของข้าพเจ้าคนเดียว ไอ้รูหลุมดำนั่นนะต้องเป็นของข้าพเจ้านะครับเข้าไปแล้วออกไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะเข้าไปแล้วรวยอย่างเดียว นะครับรวยรวยรวยเข้าไปในรูหลุมดำอ่ะวาร์ปออกไปอีกมิติหนึ่ง นะครับผมการเวลาหยุดนิ่งแล้วท่านเข้าไปในหลุมดำ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เกี่ยวไหมเนี่ยครับผมแต่ตรงนั้นมันสำคัญไงมันเป็นความรู้สึกมันความเป็นความนึกคิดของท่านไงครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านลำบากอยู่ท่านจงคิดไว้เลยว่าท่านจะต้องลุกขึ้นมาสู้ ครับผมมือของข้าพเจ้าจะสร้างฝัน จิตของข้าพเจ้าจะเป็นจิตที่แสงสว่างที่ส่องแสงนำทางให้ข้าพเจ้าประสบสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ข้าพเจ้าได้พบรักกับสาวสวยนะเรื่องรวยเก็บไว้ก่อน <laughs> ขอสวยไว้ก่อนนะครับหุ่นเซ็กซี่เย้ายวน <laughs> นะครับผมหุ่นเซ็กซี่เย้ายวนเดินต้องมีสะโพกนิดนึงนิดนึง ต้องมีสะโพกนิดนึงนะครับต้องเดินต้องเย้ายวนข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าตื่นเต้นเร้าใจไม่งั้นโอ้โหรวยอย่างเดียวไม่มันเลย ไม่ชอบรวยนะครับรวยด้วยสุขภาพเอา ครับผมแต่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านรู้สึกตกต่ำท่านจงคิดไว้เลย นะครับผม ทุกคนเขาไม่ได้จนนะท่านนะ เออ บอกไว้ก่อนนะมันมีนะ นะครับผมคนช่วงชะตาที่ลำบากก็มีช่วงชะตาที่รวยก็มี นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านจะเป็นคนลำบากหรือไม่ นะครับท่านจะเป็นคนลำบากหรือไม่ถ้าท่านไม่อยากเป็น สองมือก็มีเท่าเขา สองตาก็มีเท่าเขา หนึ่งสมองก็มีเท่าเขา นะครับทุกคนหาโอกาสจังหวะกันทุกคน แต่โอกาสนั้นจะมาต่อเมื่อ อธิษฐานจิตวิงวานวิงวอนต่อท่านเทวดา นางฟ้านางจะมาให้ท่านสิบล้าน นะครับท่านฟังดูแล้วอาจจะไม่เชื่อ มีจริงเหรอหมอซัน มีจริง แต่มันไม่มีหลักฐาน ท่านต้องไปเห็นด้วยตัวเองอย่าไปเชื่อใครง่ายๆ ครับผมสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าแม่ซื้อเทวดานางฟ้า ครับผมจะทำอะไรนะครับสายมูเขามีวิธีเทคนิคกันอยู่ นะครับผมเวลาที่บุคคลใดที่ไหนดังที่ไหนปังเขาก็จะแห่กันไป <laughs> เขาจะแห่กันไปบางคนอาจจะงงโอ้โหตามกระแส พอเขาดังก็แห่กันมา มันไม่ใช่อย่างนั้น ในตำราระบุเอาไว้เลย บุคคลใดที่มีคนเข้ามากราบไหว้มากมาย บุคคล สถานที่แห่งนั้นทวยเทพจะมีพลัง ครับผมพอทวยเทพมีพลังก็จะส่งผลให้บุคคลที่มาขอเกิดผลเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแห่กันเลย บางคนไม่เข้าใจจะไปเบียดเข้าแถวกันทำไมวะ จะไปเข้าแถวทำไม ไม่ใช่ นี่แหละมันเป็นจุดที่จะต้องวิ่งเข้าไปแย่งกัน ก็บอกแล้วไงว่าจุดหลุมดำที่วิ่งเข้าไปในหลุมดำแย่งกัน นะผมทุกคนก็แย่งกันไอ้นี่ไม่แย่งไอ้นี่มันก็เลยลำบากอยู่คนเดียวคนอื่นเขาแย่งกันแทบตายเข้าไปจองที่จอดรถเข้าไปเซ็นสัญญาเข้าไปตั้งใจศึกษาหาความรู้เล่าเรียนจบปริญญาจบด็อกเตอร์กันไอ้นี่ไม่เอาอะไรเลยอยู่นั่งนิ่งๆแล้วบอกข้าพเจ้าจะรวยใช่บุญกุศลวาสนาเก่าท่านมีเกณฑ์ที่จะตาที่จะร่ำรวย นะครับบุญบุญกุศลวาสนาเก่าท่านมีเกณฑ์ชะตาที่จะร่ำรวยแต่ณปัจจุบันนี้บุญเก่าก็มีบุญใหม่ก็ต้องรับ ใช่หรือไม่ครับท่านเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์บุญเก่าก็ต้องมีบุญใหม่ก็ต้องรับ ไม่ใช่อะไรก็ไม่เอาแล้วจะมาร้องไห้งองแงพิมพ์มาอย่างนี้บางท่านก็ตอบไม่ถูกเอายังไงดีวะ นะครับมันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ปล่อยเข้าไป นะผมเพราะฉะนั้นสายเราคำว่าจนไม่มีครับ อย่ามาพูดว่าฉันจน ไม่จน ถ้าจนเองไม่เดินมาเดินอย่างนี้หรอกเองไม่มาพิมพ์หรอก จนด้วยสุขภาพเปล่า โคตรลำบากเลยลำบากกว่าเงินอีกพอสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปขุดมีจอบมีเสียมขุดเดี๋ยวก็รวย ทุกอย่างทำได้ทั้งนั้นครับผมไม่กินข้าวเดี๋ยวก็รวย ขุดเข้าไปครับขุดมีจอบมีเสียมปลูกข้าวโพดปลูกผักเดี๋ยวก็รวย ครับผมทุกอย่างมันมีหนทางของมันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาร้องไห้กระจองงอแงนะครับผมกระจองงอแงไม่ได้โลกนี้ไม่มีจุดยืนของที่ คนอ่อนแอ ครับผมแล้วไม่มีใครอ่อนแอนะครับผมไม่มีใครอ่อนแอเพราะว่าอะไร ท่านมีสองมือท่านมีสองลูกตาท่านมีคิ้วดก <laughs> เหมือนหมอซันว่า ท่านมีคิ้วดกอ่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรทำไมอ่ะก็ไม่มีก็ไม่มีสิ บอกถ้ามีคิ้วดกก็แล้วไป <laughs> ท่านมีหัวล้านเหมือนกันเนาะบอกไม่มีก็ไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรผมคนมันจะรวย นะครับสองมือท่านออกไปสร้างครับ นะครับบุญกุศลวาสนารอท่านอยู่ นะครับนางฟ้ามาให้จริงๆนางฟ้าคือแม่ซื้อนี่คือตามตำราครับ เพราะฉะนั้นท่านจะออกไปสร้างบุญสร้างกุศลวาสนาณเวลานี้ข้าพเจ้าไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว นะครับผมข้าพเจ้าไปเที่ยวสงกรานต์เงินหมดแล้ว <laughs> ก็ท่านไปเที่ยวมาเงินหมดแล้วเงินหมดแล้วอย่ากลับมาสร้างบุญสร้างกุศลเดี๋ยวเจ้านายโทรเรียกแล้วมามาขุดหลุมเร็วมาขุดดินขุดจอบครับกินอะไรกินมันเผากัน มานั่งขุดหลุมกินมันเผากันนะผมความสุขความเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่มันเผา นะผมเดี๋ยวเราจะขุดขุดขึ้นมานะผมทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่มือของท่านครับนะผมบุญกุศลวาสนาถูกกำหนดไว้บุญเก่าเรามีบุญใหม่เราก็สร้าง รับรองรวยแน่ๆ ไม่มีจน นะผมขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินครับครับสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้ทิปหมอซันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอย่าดอมอย่ายอมแพ้มาขุดขุดมันเผากับหมอซัน เอาขุดไป ไม่มีจนท่าน มันมีคำอย่างเดียวยอมแพ้ก็จนนะ ครับผมก็ไม่ยอมแพ้ก็เข้ามาสิครับนะครับผมนะครับสวัสดีครับ